น้องดิวเองเป็นคนชี้เป้าให้ตำรวจว่าพี่น้องสี่บอเป็นเจ้าของเว็บพนันมาเก๊าแปดแปดแปดท่านผู้ชมเชื่อผมไหมตำรวจบางคนเป็นคนส่งสายให้มาเก๊าแปดแปดแปดว่าเขาจะไปค้นเลยนะรีบขนของหนีไปเชื่อผมเลยตำรวจหรือจะสู้แรงแค้นของนารีดิวเมื่อไม่จบก็ต้องไล่จับจนได้ ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องการพนันออนไลน์เนี่ยถ้าเราไม่พูดถึงน้องดิวอริสราทองบริสุทธิ์นี้ก็รู้สึกจะไม่ได้เพราะล่าสุดน้องดิวเองเป็นคนชี้เป้าให้ตำรวจว่าพี่น้องสี่บอเป็นเจ้าของเว็บพนันมาเก๊าแปดแปดแปดทำให้คนไปตามหากันใหญ่ว่าหมายถึงใครสรุปก็เจอแล้วว่าคนหนึ่งนั้นนึงคือเบนเดมอนแฟนเก่าดิว ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมได้เปิดโฉมหน้ารายการคุยทุกเรื่องสนธิตอนที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ผมได้เปิดโฉมหน้าของพี่น้องสี่บอที่เกี่ยวโยงกับเว็บพนันมาเก๊าแปดแปดแปดให้ชัดๆแล้วว่าใครเป็นใครและเป็นลูกเต้าเหล่าใครคนแรกคือนายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวรเบนเดมอนพี่ชายคนโตแฟนเก่าดิวคนที่สองเอกชัยขจรบุญถาวรชื่อเล่นชื่อบอสอายุ สามสิบหก ปีคนที่สามคือกิตติพงศ์ขจรบุญถาวรชื่อเล่นชื่อบิ๊กอายุ สามสิบสอง ปีและคนสุดท้ายก็คือร้อยตำรวจเอกคุณากรขจรบุญถาวรชื่อเล่นชื่อไบรท์ตำแหน่งตอนนั้นคือเป็นรองสารวัตรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตมสองขาออกอายุ สามสิบ ปีปรากฏว่าวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหกตำรวจไซเบอร์เปิดยุทธการมาเก๊าแปดแปดแปดปิดค้น แปด จุดทั่วกรุงเทพค้นหมดทั้งผับอาเซียย่านมักกะสันคอนโดมิเนียมย่านหรูสุขุมวิทพบว่าเบนเดมอนว่าจ้างบริษัทเอกชนมาขนของสำคัญรวมทั้งเงินในตู้เซฟออกจากคอนโดหรูย่านสุขุมวิทตั้งแต่วันที่สองกุมภาพันธ์เขาไปค้นวันที่สามนะผู้ชมผู้ชมเชื่อผมไหมพนันกับผมไหมตำรวจบางคนเป็นคนส่งสายให้มาเก๊าแปดแปดแปดว่าเขาจะไปค้นเลยนะรีบขนของหนีไปเชื่อผมเลยเอาหัวเป็นประกันเลยพนันได้ทันทีเลยผลการจับกุมก็ปรากฏจับคนได้ทั้งหมด สามสิบสอง ราย หก กุมภาพันธ์ตรวจสอบโกดังที่เก็บรถหรูพบรถหรู Lamborghini Mad Bull Liberty Walk Aventador วี สอง คันที่ เจ็ด ใน ห้าสิบ คันทั่วโลกทั่วโลกมี ห้าสิบ คัน คันนี้เป็นคันที่ เจ็ด เป็นเพียงคันเดียวของในไทยของนายเบนเดมอนพี่คนโตมราคารถอย่างเดียวท่านผู้ชม สี่สิบสี่ ล้านบาท ส่วนร้อยตำรวจเอกคุณากรขจรบุญถาวรหรือไบรท์ตำแหน่งรองสารวัตรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิตมสองถูกเจ้าหน้าที่ตมจับกุมในฐานความผิดทางวินัยผิดระเบียบเกี่ยวกับการราชการคุณคุณากรปฏิเสธไม่ได้เกี่ยวข้องการพนันออนไลน์มาเก๊าแปดแปดแปดไม่เคยทราบเรื่องพี่ชายมาก่อนว่าได้เปิดเว็บทำพนันออนไลน์ปกติไม่เคยรับรู้ยุ่งเรื่องส่วนตัวกันในที่สุดก็ลาออกจากการเป็นราชการตั้งแต่ แปด กุมภาพันธ์แม้การกวาดล้างเครือข่ายเว็บพนันมาเก๊าแปดแปดแปดจะเป็นผลงานการชี้เบาะแสของดิวอริสราแต่อีกด้านหนึ่งพบว่ามันมีเพจชื่อเหยื่อ วี สอง โพสต์ข้อความตั้งคำถามถึงสามีของดิวที่ชื่อเซบาสเตียนลีว่าเป็นใครมีตำแหน่งอะไรในไทยทำไมถึงมีรถตำรวจนำทางไปกัมพูชา ลาวพม่ามีรถตำรวจนำมีทหารเป็นการ์ดถ้าอยู่เขตสามเหลี่ยมทองคำเซบาสเตียนสามารถเข้าถึงอาวุธสงครามได้สบายมากเขาคือใครทำอาชีพอะไรวันพุธที่แปดกุมภาพันธ์ดิวอริสราเปิดใจผ่าน เฟซบุ๊ก ตัวเองว่าสาระสำคัญก็คือที่ออกมาแฉเรื่องเว็บพนันมาเก๊าแปดแปดแปดเพราะมีบาดแผลในใจที่พวกเขามีงานแต่งที่ยิ่งใหญ่จัดงานร่าเริงทั้งเงินที่ได้มาจากผลประโยชน์ที่ผิดกฎหมายขณะที่เธอเองยอมรับว่าเธอมีบาดแผลในใจรู้สึกหมดศรัทธาในชีวิตต้องอยู่อย่างหวาดกลัวต้องไปหาหมอกินยาเพราะนอนไม่หลับทุกคืนมีอาการผวาเพียงแค่เพราะดิวเดินผ่านคนที่แค่ยกแขนลูบผมจนต้องเข้ารักษาพบหมอจิตแพทย์แต่วันนี้ดิวไม่ใช่คนประเภทนั้นอีกต่อไปละตอนนี้ขอปรึกษาทนายความตรวจสอบเรื่องการโดนทำร้ายร่างกายจิตใจถึงเรื่องระยะเวลาและข้อจำกัดทางกฎหมายว่าจะฟ้องร้องได้หรือเปล่าน้องดิวก็เลยโพสต์คลิปชี้แจงเพิ่มเติมว่าได้วางแผนมาอยู่ไต้หวันในเดือนกันยายน สองพันหกสิบห้า ที่ผ่านมากระทั่งช่วงเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมาพอทราบข่าวว่าหนึ่งในครอบครัวสี่บอบิ๊กกิติพงศ์ขจรบุญถาวรเพิ่งมีการมั่นและกำลังจะแต่งงานความทรงจำร้ายๆในอดีตก็ผุดขึ้นมาทำให้ตนโพสต์ข้อความแฉพฤติกรรมกลุ่มสี่บอดิวบอกว่าตลอดระยะเวลาหลายปีที่คบกับแฟนเก่าคือเบนเดมอนพี่ชายคนโตของตระกูลบอใบไม้หนึ่งหรือสองปีที่คบมาถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจหลายครั้งคนที่อยู่ในครอบครัวไม่เคยมีใครยื่นมือช่วยเหลือแม้จะห้ามบางครั้งนั่งกินมาม่าก็โดนเอามาม่าราดใส่หัวร้อนๆไม่มีห้ามไม่มีใครช่วยสักคนพอมีชื่อหรือเรื่องราวของคนคนเหล่านี้เลยโพสต์ย้อนกลับไปไม่คิดว่าจะมีผลกระทบมากมายแต่ดิวพูดบอกว่าถูกต้องแล้วออกมาแฉมาเก๊าแปดแปดแปดดิวยืนยันว่ามีผลประโยชน์หรือเงินแต่ที่ผ่านมาไม่กล้าพอออกมาพูดออกมาแจ้งความในตอนแรกที่ดิวไม่ออกมาพูดเพราะไม่อยากให้มีรูปในโซเชียลมีเดียแต่ครั้งนี้ถือว่าเป็นการเปิดแผลตัวเองขึ้นมารักษาและเยียวยาก็แล้วกันก่อนทิ้งท้ายว่าสามีของดิวไม่มีและไม่เคยทำธุรกิจหรือไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกิจกรรมธุรกรรมและธุรกิจใดๆที่ผิดกฎหมายทั้งในอดีตตอนนี้และอนาคตส่วนคลิปวิดีโอรถนำขบวนนั้นสามีเป็นคนโพสต์เองในตอนนั้นไม่ได้รู้เรื่องอะไรนอกจากนั้นเป็นชาวต่างชาติที่มาอยู่ในไทยก็คือสามีของดิวเซบาสเตียนลีได้เข้าพักโรงแรมหนึ่งและในแพ็กเกจนั้นมีว่าให้ตำรวจมารับแล้วไปส่งจากสนามบินอยู่ด้วยมีแชทไลน์ที่ถูกเปิดออกมาว่ามีคนจากฝ่ายพี่น้องสี่บอส่งหาดิวอริสราบทสนทนาทำนองตัดพ้อดิวและถามว่าต้องทำอย่างไรเรื่องนี้ถึงจะจบซึ่งในแชทนั้น <laughs> ดิวตอบว่ามันเป็นแผลที่ปมในใจไม่ได้ทำไปเพราะอารมณ์อย่างที่อัดคลิปไว้ท่านผู้ชมครับเหมือนอย่างที่คุณชูวิทย์พูดในงานนี้มาเก๊าแปดแปดแปดเพราะแรงแค้นของผู้หญิงแค้นสิบปียังไม่สายอยากจะรู้ว่าแรงแค้นผู้หญิงขนาดไหนไปถามครูไพบูลย์ดูนะครับท่านผู้ชมคุณชูวิทย์บอกว่าล่าสุดตำรวจสะกิดให้มายลูกอดีตนายพลคนสนิทเบนซ์ที่ทำหน้าที่คุมเงินนำไปฟอกตามผับตามบริษัท Organize จัดงานดนตรีใหญ่หนีไปอยู่ฮ่องกงตอนนี้ทั้งหมด ได้รับสัญญาจากนายพลจอตัวดีให้ช่วยตัวเองด้วยเงินห้าร้อยล้านบาทแต่คุณชูวิทย์บอกตำรวจหรือจะสู้แรงแค้นของนารีดิวเมื่อไม่จบก็ต้องไล่จับจนได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่คือเรื่องล่าสุดของน้องดิวซึ่งไม่พูดก็ไม่ได้เรื่องราวของท่านผู้ชมครับการพนันออนไลน์ ธุรกิจสีเทาทำไมผมต้องพูดเรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้ท่านผู้ชมมันลุกลามไปใหญ่โตโมโหลานนะคนพวกนี้หลอกลวงประชาชนให้โปรแกรมเมอร์เขียนโปรแกรมเพื่อจะปล้นประชาชนที่เข้ามาเล่นโดยจับประเด็นสำคัญคือคนไทยชอบเล่นการพนันมี เอ ไอ คุมอยู่คือพูดง่ายๆว่าแจ็คพอตแตกยากแต่ถ้ากรณีแจ็คพอตแตกต้องจ่ายเงินเขาไอ้พวกนี้ก็โกงเขาอีกปิดเว็บเลยแล้วคนที่ถูกแจ็คพอตติดต่อมาสมมุติว่ามีสิทธิ์ได้หนึ่งล้านเขาก็มันต่อต่อรองว่า ห้าหมื่น ได้ไหมเลิกกันไปประเด็นตอนนี้มันลุกลามไปมากชลบุรีก็มีกรุงเทพมหานครก็มีหลายคนก็มีฟอกเงินเอาไปสร้างโรงแรมใหญ่เหมือนโรงแรมในขนอมเอ็ดดี้พันนรงค์ขุนพิทักษ์ก็หนีไปอยู่อังกฤษแล้วโดนหมายจับคดียาเสพติดหลายต่อหลายอย่างที่น่ากลัวคือเงินพวกนี้เนี่ยหนึ่งมันต้องให้ตำรวจแน่นอนตำรวจซื้อได้หมดซื้อได้มากซื้อได้น้อยตำรวจบางคนเนี่ยไปจับเว็บที่เมืองชลเรียกพันล้านเป็นค่าปล่อยตัวแล้วหลังจากนั้นก็เรียกให้จ่ายอีกเดือนละยี่สิบล้านจนกระทั่งไอ้เจ้าของเว็บมันรับไม่ไหวมาเจรจาต่อรองขอลดเหลือห้าล้านได้ไหมนี่ผมยกตัวอย่างให้ฟังมีเรื่อง ก็วิ่งซื้ออัยการแล้วก็คืบคลานเข้าไปสู่ผู้พิพากษาบางคนตอนนี้ท่านผู้ชมคิดว่ามันน่ากลัวไหมเงินประเภทนี้ในที่สุดแล้วเป็นเงินทุนสีเทาที่สำคัญที่สุดมีนักการเมืองแม่งอยู่เบื้องหลังเอาเงินไปเล่นการเมืองผมไม่พูดเรื่องนี้ได้ยังไงประเทศมันชิบหายหมดเพราะไอ้พวกเวรยำบัดซบทำร้ายประเทศชาติแทนที่จะทำมาหากินอย่างถูกต้องตามกฎหมายแม่งไม่แล้วเอาเงินที่มันได้มาง่ายๆเนี่ยไปซื้อตำรวจซื้ออัยการซื้อผู้พิพากษาแล้วเอาเงินไปเล่นการเมืองอีกชิบหายแล้วท่านผู้ชมนี่คือประเทศไทยยังไงท่านผู้ชมนี่คือเหตุผลทำไมผมต้องออกมาพูดและผมไม่ได้กลัวเลยหนังเรื่องนี้อีกยาวข้อมูลผมยังมีอีกเยอะ